โอเคครับทุกคนก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมปริญอยู่กับช่อง prin&plai คือจริงๆอ่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะทำ React เพลงอะไรสักเพลงหนึ่งคือกำลังแบบนั่งหาอยู่แล้วก็แบบไปเจอตัวอย่างเพลงใหม่ของวง 4EVE เพลง Casual นะ ก็คือเป็น Summer Video ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต่างกับ MV ยังไงใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยละกันว่ามันเป็นไง ก็เลยแบบว่ามาทำ Reaction วันนี้ละกัน ก็ทำเพลงใหม่ของวง 4EVE ไปด้วยก็แบบเหมือนเราจะได้สลับกันว่าทำ Trinity บ้างทำ 4EVE บ้างทำ Red Spin บ้างทำวงอื่นบ้างนะ ที่หายไปก็ต้องยอมรับเลยว่า <laughs> ช่วงนี้คือแบบขี้เกียจอะขี้เกียจอะแบบ ไม่รู้เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวมันก็คงดีขึ้น เดี๋ยวมันก็คงดีขึ้น เดี๋ยวมันก็คงดีขึ้น ตอนผมไปดู teaser แบบผมประหลาดใจมาก เพราะว่าตาออมอ่ะแบบทำผมทรงใหม่แล้วแบบทำให้แบบรู้สึกอยากดูมาก ก่อนไปดู ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพลง Casual ของวง 4EVE รอบเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกัน ตาออมดูหวานมากเลยเอาจริง
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ยังไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow. Oh, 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 oh. We can keep it casual. แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ
เปลี่ยนลุคตาออมมากเลยอะสำหรับผมอะ
Go and take it slow. Oh, ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual.
ฉากก็ดูแบบหวานทุกอย่างแบบดูหวานขึ้นเยอะ
เธอคงได้ยินที่ใครเขาพูดกัน ถ้าคิดจะรักก็ต้องตามใจ ฉันจึงจะสนใจ แต่เพิ่งเริ่มคุยกันได้ไม่เท่าไร ก็พูดว่ารักออกมายังไงแต่คิดว่าเธอยังไงเนี่ย ทุกคืนที่ทักมาอยากจะรู้ว่าเธอคิดอะไร อยากรู้จักฉันจริงๆ หรือแค่กลัวโดนเอาขาไป Just be yourself ได้ไหม เรื่องของเราไม่ต้องไปฟังใคร ถ้าเธอไม่รีบฉันก็ไม่ไปไหน Yeah, get it, get it, get it, yeah. Oh เอาให้ชัวร์กันได้เปล่า Oh ที่เราเป็นแบบนี้มันเก่า Oh ไม่ต้องพูดว่ารักที่ยังไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow. Oh, oh, we can keep it casual.
หวานแต่ก็ยังดูแบบแอบเปรี้ยวนะ
แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ Go and take it slow.
กล้วยอย่างเท่ แต่สีหวานอยู่
ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual. เอ้ยถ้าเธอไม่คิดที่จะรัก Don't you make no fuss. We out here like gangsta. Let it go, let it go, yeah. Who the biggest boss boy boy Say what what? ถ้าจะตุกติกบอกเลยว่ามัน basic. Careful how you play your cards when you have a queen. Raise your hands. We don't take no from anything.
อืม
I just wanna let you know like oh เอาให้ชัวร์กันได้เปล่า oh ที่เราเป็นแบบนี้มันเก่า Oh ไม่ต้องพูดว่ารักที่ยังไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow.
ทีม costume นี่คือแบบ ทำให้ผมว้าวได้ตลอดแหละว่า แบบมีชุดหลายแบบตลอดเลย
We can keep it casual. แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ Go and take it slow. ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual.
อ่า จบยัง
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ยังไม่มั่นใจ
มีท่า
ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow. We can keep it casual.
ดูให้จบคลิปไปเลยแล้วกัน
แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ Go and take it slow. ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual.
โอเคครับก็จบไปแล้ว เอาทีละเรื่องแล้วกันเพลงนี้ produce โดย BenLUSS นะซึ่งเขาส่วนตัวผมอะชอบเพลงที่เขาทำอยู่แล้วนะเพลงแบบหยอกหยอกหรือว่าเพลงอะไร247ก่อนหน้านี้ก็ตามที่ทำกับเพื่อนเขาอะนะเพลงเนี้ยผมว่า มันมีอารมณ์ของแบบมีหลายจังหวะมีหลายช่วงมีช่วงดนตรีที่สลับกันซึ่งมีความน่าสนใจเหมือนจะเป็นเพลงช้าก็ไม่เชิงจะเป็นเพลงสนุกก็ไม่เชิงส่วนน้องๆ 4EVE ทั้ง4คนคือแบบน่ารักมากน่ารักแล้วก็สำหรับผมตะออมดูแบบเปลี่ยนไปมากเลยจริงๆแบบหน้าม้าหายไปแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมีความตกใจแบบอยากมาดูตั้งแต่เห็น teaser แล้วว่าแบบเฮ้ย MV นี้จะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะสำหรับท่าเต้นเพลงนี้ผมไม่ได้ติดอะไรนะผมก็ด้วยความที่เพลงมันแบบ เรื่อยๆของมันท่าเต้นอาจจะไม่ได้ดูดุมากแต่ลายค่อนข้างสำหรับผมค่อนข้างชัดก็ประมาณนี้ครับก็สำหรับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะว่าแบบเฮ้ยคิดเห็นตรงกันไหมแบบ ตรงกันไหมแต่MV นี้แบบทำให้ผมแปลกใจอยู่พอสมควรเลยก็สำหรับผมก็ประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรซึ่งจริงๆอ่ะผมมีในใจแล้วว่าผมจะทำเพลงของวงไหนซึ่งจริงๆอ่ะรอทำแต่วันก่อนๆคือมัวแต่ทำอะไรเรือเธอของตัวเองอยู่ก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรสำหรับวันนี้ ไว้เจอกัน